สบายด
สบายดี
สบายดีสวัสดีจ้ากราบทักทายสบายดี
สบายดีจ้า แม่นจ้า
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเด้อจ้าเด้อสบายดีจ้า
ฝั่งไทยและต่างประเทศด้วยจ้า กราบทักทายสบายดีจ้า
มื้อนี้ก็กลับมาพ้อกันคือเก่าคือเดิมเด้อจ้าสองคนเอื้อยน้องเฮาเนาะทุกคนนะคะก็อย่าเพิ่งเบื่อก็อย่าเพิ่งสั่งนะคะ
แม่นจ้า แม่นเนาะ อ่า
ทุกคนนะคะ อย่าเพิ่งสั่ง เพราะว่าเราก็จะได้อยู่ด้วยกันอีกหลายๆเทปหลายๆต่อไปนะทุกคนนะคะ
แม่นทุกคน
อยู่สองคนดีกว่าอยู่คนเดียวนะคะ ทุกคน
อ่า แม่นจ้า ดีกว่าดีกว่า
อืมดีกว่าอยู่แล้วนะทุกคนนะหนึ่งคนหัวหายสองคนเพื่อนตายนะทุกคนสามคนสบายเลยจ้าต่างคนต่างไปนะคะพ่อแม่พี่น้อง
อ่า
<laughs> โอเคจ้ามื้อนี้นะทุกคนสาวแพรจะขออนุญาตสัมภาษณ์น้องบังออนเกี่ยวกับการเลือก
จ้า
ซื้อโทรศัพท์ราคาเกือบ
อ่า
สองหมื่น บาทนะทุกคนเนาะ ในราคา สิบ กว่าล้านกีบนะทุกคนมันดราม่าหนักอีกแล้วทุกคนนะคะ
สอง โอ้
เพราะว่าเป็นหยังคือดราม่าหนักทุกคน หรือว่า เอฟ ซี ของน้องออน หรือว่า เอฟ ซี ของสะเพก็อาจจะได้เบิ่งไปแล้วนะทุกคนที่น้องออนเพิ่นได้ตอบคอมเมนต์ว่า
จ้า
เหตุผลหยังคือต้องซื้อโทรศัพท์แพงหยังต่างๆนะทุกคนแหละสาวแพรก็เลยจะมาถามความรู้สึกเพิ่นเพิ่มอีกเนาะเพราะว่าเหตุ สำคัญที่สุดนะทุกคนก็คือ ต้นตอมันก็มาจากสาวแพรเนาะเพราะว่าสาวแพรเป็นคนที่แบบว่าซุกยู้ อ่ะผลักดันให้น้องไปซื้อโทรศัพท์เนาะทุกคนเนาะก็เลยอยากจะถามเพื่อนแล้วก็อยากขอมาเว้าอ่ะ
อ่า
เอฟ ซี กับน้องออนนำเนาะทุกคน
อ่าจ้า
ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันนะทุกคนเนาะที่คนเว้าให้เฮาว่าหมู่เฮาเป็นงัวลืมตีนเนาะทุกคนเนาะเป็นวัวลืมตีนลืมอ่าลืมบ้านเกิดเมืองนอน
อ่าแม่นเนาะ
ลืมพ่อลืมแม่ทุกคนในราคาที่ในที่เฮาซื้อโทรศัพท์ครั้งนี้นะทุกคนว่ามันถึงขนาดนั้นเลยบ่นะทุกคนเป็นเพราะเหตุผลหยังหมู่เฮาทั้งสองคนเอ่ยน้องจึงได้ตัดสินใจซื้อนะทุกคนหมู่เฮาก็จะมาขอเราจุดจุดนี้นะทุกคนก่อนที่จะไปฟังเนาะเฮาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์
แม่นเนาะ แม่นทุกคน แม่น กดแชร์ กดติดตาม
กดติดตามกด Subscribe ที่สำคัญที่สุดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะบ่ได้พลาดทุกคลิปของหมู่เฮานะคะทุกคนเนาะ
แม่นจ้า
อ่ะเข้าเรื่องกันเลยนะทุกคนเนาะสะเพจะขอสัมภาษณ์น้องบังออนนะคะ
อ่าแม่น
ว่าเป็นจังไดกับการที่ได้ทุ่มเงิน สองหมื่น บาทไปซื้อโทรศัพท์เนาะเกิดความรู้สึกแนวใดนะ
อ่า อ่า ตอนแรกเนาะ ตอนแรกน้องออนก็คิดว่าแบบว่า อ่า อยากให้มันลดก่อนเนาะ ตอนนั้นมันก็ราคาประมาณหมื่นแปดทุกคน คือ
หมื่นแปดเก้าร้อยเก้าสิบบาท
เรียกว่า อ่า หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนาะแต่น้องออนก็คิดว่า
อ๋อหมื่น หมื่นเจ็ดเก้าร้อยเก้าสิบ
เออ แบบสองเดือนแหละ แบบแพ้อยากได้ อยากได้ อย่างนี้นะ แบบว่าถ้ามันลดก่อนล่ะ น้องออนก็เลยเออถ้ามันลดมันก็บ่ลดเนาะสองเดือน น้องออนก็เลยแบบ เอื้อยชวนไปซื้อเนาะทุกคน เอื้อยชวนแบบว่าไปซื้อนะ น้องออนก็บอกว่า เงินมันบ่พอนะเอื้อยประมาณนี้เนาะ น้องออนก็บอกว่า เงินมันบ่พอเอื้อยแต่เอื้อยก็บอกว่าอ่ะบ่เป็นหยังเดี๋ยวเอาออกให้ แบบในใจอะก็อยากได้อยู่แต่อีกใจหนึ่งก็ย้านแบบว่าย้านเบิดเงินหลายย้านเงินบ่มีในโตหั้นนะแต่เอื้อยก็รับประกันให้เออมีอิหยังก็ช่วยเหลือจุนเจือกันไปเนาะเอื้อยก็บอกแบบเอื้อยแบบบอกเสมอเนาะทุกคน ว่าบ่เป็นหยังมีเอื้อยทั้งคนบ่ต้องห่วงบ่บ่บ่ตายดอกล่ะเนาะเอื้อยก็จะบอกจังซี่เนาะน้องออนก็เลยตัดสินใจซื้อตัดสินใจ อ่า ยืมเงินเพิ่นเนาะยืมเงินเพิ่นเพื่อที่จะเอามาซื้อแต่ถามว่าเงินเก็บมีบ่ทุกคน เงินเก็บมันก็มีอยู่แต่มันก็บ่พอเนาะเพราะว่าเราก็ใช้จ่ายในครอบครัวเนาะ
แม่น เราก็ส่งยืนพ่อกับแม่เนาะ
แม่น ส่งเงินพ่อกับแม่ตลอดเนาะคือแบบเราเป็นเสาหลักเนาะทุกคนเราก็ต้องส่งเงินตลอดหั้นนะเนี่ยล่ะ
อืม
และพอบัดนี้เวลาเราซื้อแล้ว ทุกคนเขาเออเพิ่นเพิ่นก็สิคอมเมนต์มาหลายอยู่เนาะว่าเออใช้ว่าน้องออนน่ะใช้เงินแบบบ่คิดเนาะใช้เงินบ่คิดใช้ใช้เงินแบบว่า
ฟุ่มเฟือยใช้เงินเกินตัว
เออฟุ่มเฟือยใช้เงินเกินโตอิหยังประมาณนี้เนาะ
อืม อ่า
แทนที่จะว่ามีมีโทรศัพท์ตัวนั้นก็ใช้ตัวนั้นซะหั้นนะ
อืม
บ่บ่เพิ่นบ่อยากให้ซื้อของแพงเนาะเพิ่นก็สิได้เงินเนาะ
อืมก็แม่นหมู่เราก็เข้าใจเนาะ
แม่นเข้าใจ
ในความรู้สึกของเพิ่นนะทุกคน ในความหวังดีของเพิ่น
แม่นทุกคน
และบัดนี้เป็นหยังน้องบังออนคือต้องได้ตัดสินใจซื้อเนาะ
อ่า
เพราะเหตุผลหยัง
อ๋อ อ่ะน้องบังออนที่ตัดสินใจซื้อเนาะ
อืม
น้องบังออนก็อ่า การถ่ายคลิปเนาะมันแบบว่าของน้องออนอันรุ่นเก่าแล้วใช้มาห้าปีแล้วทุกคน กันสั่นก็บ่มีอ่า
อืม
แบบว่ามุมภาพงามๆก็บ่มี
ก็บ่มี อ่า แล้วก็ความจำก็น้อย
และก็ความจำก็น้อยเนาะถ่ายหยังนิดหน่อยก็เต็มเต็มแบบ
แม่น แม่น ภาพมันก็บ่ชัดอ่าภาพมันก็บ่ชัดภาพมันก็เบลอเนาะ
ช้าพร้อมเนาะบ่ชัดแล้วก็โทรศัพท์มันก็ช้า
แม่น
คือแบบอัปโหลดคลิปแต่ละคลิปนี่เกือบแทบจะเป็นชั่วโมงอะทุกคน
อืม
น้องออนก็เลยเออคิดคิดไปคิดมากะ
อืม
ตัดสินใจซื้อเนาะเพื่อจะ
เพราะว่าเรา
ให้แม่นเพื่อจะให้
เลือก อ่า
เอฟ ซี เบิ่งจะบ่แบบว่าบ่ลายหูลายตาเนาะทุกคน เพื่อเพิ่นเบิ่งเพิ่นจะบ่ได้เบื่อบ่ได้หน่ายเฮาเนาะเพิ่นก็
อืม
ทั้งฮักทั้งแบบเอ็นดูเฮานะก็ต้องขอบคุณเนาะ เอฟ ซีของเอื้อยแพรวานำแล้วก็ของน้องบังออนเนาะ
อืมแม่น และเราก็เลยอยากจะ อ่า
อ่ะอยากจะซื้อแบบ
แม่น ให้มันแบบว่า
อยาก ดีไปเลยหั้นนะแบบใช้ได้หลายปี
อ่าให้เพราะว่าตอบให้มันตอบโจทย์
อ่าแม่น
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เว้าง่ายซะ
แม่นทุกคน
อยากให้มันตอบโจทย์คนเบิ่งทุกคนในการที่
อ่า
อ่ะ สาวแพรขอเว้านิดนึงเนาะ ในการที่เราออกไปข้างนอกทุกคนไปถ่ายสถานที่ต่างๆเนาะ
อ่า แม่นแม่น
เพราะว่าอยากให้มันจะตอบโจทย์โดยการที่ว่าภาพมันอาจจะงามขึ้นกว่าเก่าเนาะ
แม่นเนาะ
แม่น แล้วก็เลยเป็นนี่ก็คือเหตุผลหนึ่งแม่นบ่น้องออน
อ่าแม่น
ที่น้องออนได้ยอมเสียเงินในราคาสองหมื่นเนาะแม่นบ่
อ่า แม่นแม่นก็เลย
อืมก็ได้เป็นเหตุผลหนึ่ง
ก็เลยต้องเป็นเหตุผล
และพอเสียไปแล้ว แล้วบัดนี้พอมันผลตอบกลับนี่ ตอบกลับมานี่มันดี ขนาดใดที่พอได้เฮาได้เจอคอมเมนต์แบบนี้ว่าเฮาอะเป็นงัวลืมตีนจั่งซั้นจั่งซี้นะ แบบใช้เงินฟุ่มเฟือยใช้เงินเฟ้ออะ
อ่า
ในขณะที่เงินกีบลาวเฟ้อแรงขนาดนี้ และเป็นหยังคือต้องไปตัดสินใจซื้อโทรศัพท์ บ่เสียดายเงินบ่ บ่สงสารพ่อกับแม่บ่ที่อยู่ทางฝั่งลาวที่อยู่แบบบ้านเนาะทุกคน แบบนี้คือแบบอ่าบ่ดีเลยหยังประมาณนี้ทุกคน หมู่เฮาก็เลยอยากจะ พอน้องออนได้ อ่าได้ได้สัมผัสความรู้สึกแล้วก็คอมเมนต์แบบนั้นรู้สึกแนวใดอะ
อ่า อ่า ที่แรกก็ต้องแบบขอบคุณเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณ เอฟ ซี คนนั้นเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะที่เป็นห่วงน้องออนเนาะ แบบมาติมาเตือนน้องออน แบบว่าบ่อยากให้น้องออนใช้เงินฟุ่มเฟือยเนาะ น้องออนก็แบบกราบขอบคุณหลายๆเนาะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็เอ่อย้านเฮานั่นย้านเฮาใช้เงินฟุ่มเฟือยเนาะ แต่อีกมุมหนึ่งเนาะทุกคน มุมหนึ่งเนาะ ขอขออีกมุมหนึ่งของน้องออน คือน้องออนก็อยากใช้สิ่งที่มันดีๆกับตัวเองเพราะเราทำงานมาทั้งชีวิตแล้วอะ
อืมอืม อืม
ทำงานมาทั้งชีวิต เราก็อยากมีสิ่งดีๆให้กับตัวเอง คือให้ของขวัญตัวเองหั้นนะ
อืม อืม
แบบใช้โทรศัพท์ดีๆ ไปถ่ายไปเที่ยวแต่ละทีคือถ่ายได้แบบถ่ายได้หลายแบบหลาย
อืมถ่ายภาพสวยๆงามๆได้หลายเก็บภาพบรรยากาศที่ได้หลายที่สุดเนาะ
แบบถ่ายภาพสวยๆงามๆได้หลายเก็บได้หลายเนาะ แม่น
เพราะว่าในการที่แม่นเพราะว่าในการที่โทรศัพท์เครื่องนี้นะทุกคนมันก็อ่าความจำมันก็ต้องสองร้อยหกสิบกว่าเนาะ
อ่า อ่าแม่น
มันก็เลยคิดว่าเออมันก็ตอบโจทย์นะทุกคนเนาะ
คือจะบ่เต็มง่ายๆเนาะน้องออนก็เลยรู้สึก
แม่นเนาะ อืม
ถามว่าแบบคือภูมิใจเนาะทุกคน ภูมิใจที่ว่าหาด้วยตนเองนะ
อืม
โดยบ่ต้องไปแบมือขอพ่อแม่เนาะ และถามว่าซื้อโทรศัพท์ตัวนี้พ่อแม่รู้บ่รู้เนาะทุกคน เพิ่นก็อ้า เพิ่นบอกว่าตัวใดดีก็ใช้ไป แต่ก็ใช้อย่างแบบระมัดระวังเนาะ เพิ่นก็บอกเสมอว่า
อืม
ให้น้องออนใช้เงินอย่างระมัดระวัง น้องออนก็จำคำเพิ่นเว้ามาตลอดเนาะ จำคำพ่อแม่เว้ามาตลอดว่าบ่ใช้เงินฟุ่มเฟือย ใช้อิหยังที่มันแบบดีและก็มีประโยชน์เนาะ น้องออนบ่ได้มาเอามาแบบถ่ายรูปหรืออันนี้ซื่อๆคือน้องออนก็เอามาเฮ็ดงานนำเนาะทุกคน เอามาเฮ็ดงานเพื่อครอบครัวเนาะ น้องออนก็เฮ็ดเพื่อครอบครัวทุกคน น้องออนก็บ่แม่นสิว่า อ่า ได้แบบว่า คือคล้ายๆแบบว่าเห็นแก่ตัวเนาะ น้องออนจะจะบ่เห็นแก่ตัวเด็ดขาดอะ แต่น้องออนก็ลึกๆในใจก็เออมันก็เสียใจอยู่บางครั้งเนาะ เพิ่นก็บอกว่าเออคันคันน้องออนเป็นจั่งซี้เพิ่นจะบ่ติดตามน้องออนอีกแล้ว แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ คันเพิ่นคันเพิ่นเห็นคลิปนี้ น้องออนก็ก็ต้องขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะจ้าทุกคน
อืมสาวแพรก็ฟังจนซึ้งนะทุกคนนะคะ
อ่า
ก็ต้องขอโทษขออภัยนะทุกคนนั่งฟังจนซึ้งนะคะ ทุกคนเนาะก็คือ
เสียงอาจารย์ฟัง
แม่นนี่ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งเนาะที่หมู่เฮาอยากจะ
อ่า
เราอยากจะมาชี้แจงเนาะทุกคน เพราะว่าอีกหนึ่งอย่างก็คือที่น้องอ้อนเนาะทุกคนสาวแพรเขาเว้ารวมๆแล้วนะทุกคนที่เพิ่นตัดสินใจไปซื้อโทรศัพท์เนาะก็คือหนึ่งก็เพื่อจะเอามาเฮ็ดงานเนาะในการที่ว่าเราอยากจะเฮ็ด
แม่น อ่า
YouTube ให้ภาพมันออกมาดีภาพมันออกมาชัดเจน
อ่าแม่นทุกคน
ให้มันตอบโจทย์คนเบิ่งตอบโจทย์พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะทุกคนสองการที่เราจะเฮ็ดอิหยังสักอย่างเนาะทุกคนในเมื่อเราคิดว่าเราจะเลือกเส้นทางนี้เลือกสายนี้นะทุกคน
อ่า
สิ่งแรกที่เราจะต้องมีก็คืออุปกรณ์ อุปกรณ์ของหมู่เราคือหยังทุกคนก็คือการที่ว่าเราต้องมีโทรศัพท์ดีๆสักเครื่องหนึ่ง
อ่าแม่น
เพื่อที่เราจะต้องเอาไปถ่ายทำหรือว่าถ่ายเรื่องราวต่างๆสถานที่ต่างๆ
แม่นทุกคน
ทุกคน
อ่า
และถ้าเราจะเฮ็ดแบบว่าอ่ะงูๆปลาๆทุกคนเฮ็ดไปจั่งซั้นนะทุกคน และเราเฮ็ดได้บ่เราเฮ็ดได้ทุกคน แต่ว่าผลตอบกลับของมันน่ะ มันจะช้าทุกคนมันต้องใช้เวลา
แม่น
และถามว่าการที่เราแบบว่า เออ เก็บเงินน่ะ หน้าเฮาในเราที่เราเฮ็ดงานอยู่แล้วทุกคน เพื่อเราจะเอามาเราแบบว่าลงทุนต่อไปอะ สร้างแบบกำไรต่อไปอะสาวแพรคิดว่านะ มันก็คุ้มแล้วนะทุกคน คุ้มเลยแหละ แต่คนที่เพิ่นเว้าให้หมู่เราหั้นถามว่าเราเสียใจบ่บ่เสียใจทุกคน แต่ว่ามันจะมีความน้อยใจนิดนึง เพิ่นอาจจะเว้าโดยการที่ว่าเพิ่นรู้แค่ว่าหมู่เราไปซื้อเนาะในราคาที่แบบแพงทุกคน แต่ว่าเบื้องลึกซึ้งเนาะหรือว่าเบื้องหลังอะ
เบื้องลึกเบื้องหลัง
เพิ่นบ่รู้อ่ะ เพิ่นบ่รู้เบื้องหน้าเบื้องหลังเพิ่นบ่รู้ว่าเราต้องเฮ็ดอิหยังทุกคนเราก็เลยอยากจะมาบอกเพื่อนเนาะทุกคนอยากจะมาชี้แจงเนาะทุกคนว่าที่เราลงทุนไปเพราะอิหยังนะคะ
อ่า อ่าแม่นทุกคน อ่า
ทุกคนเนาะคลิปนี้แล้วก็เรื่องราวประมาณนี้ก็เราก็ต้องขอจบแค่เพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดสิ่งที่มองว่าบ่ถูกอกบ่ถูกใจทุกคนบ่เหมาะสมบ่สมควรก็คอมเมนต์ติเตียนแล้วก็บอกกล่าวเนาะ
อ่าแม่น แม่นจ้ะ
ให้หมู่เราสองคนได้รู้นำทุกคนว่าสิ่งที่หมู่เราเฮ็ดลงไปนี่มันถูกหรือมันผิดทุกคนนะคะ ที่หมู่เราทุ่มเทในการที่ว่าเออ อยากจะเฮ็ดอิหยังที่ให้มันจริง
อ่า
ๆ จังๆอะเราก็ต้องลงทุนก่อน
อ่าแม่นเนาะ
และการที่ลงทุนของเรามันก็เป็นด้วยอ่าเหื่อแรงประสบการณ์ของ
แม่นทั้ง
หมู่เราเองเนาะทุกคนที่หมู่เราหาได้เนาะ
แม่นแม่นทั้งชีวิตเลยอะ
อืม แม่นจ้ะโอเคเนาะคลิปนี้หมู่เราก็ต้องขอจบแค่เพียงเท่านี้แล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องนะคะก่อนจะจบคลิปสแปก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
จ้า
Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้หมู่เราสองคนเอ่ยน้องนำเด้อจ้าไปแล้ว
โฆษณาให้ แม่นจ้าทุกคน ไปแล้วสบายดีสวัสดีค่ะ
สบายดีสวัสดีค่ะ